รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mellow Pop Night Live เปิดใจให้ป๊อปเปิด Mellow Pop Night Live นะฮะทุกคืนวันอาทิตย์แบบนี้ เราจะมาเจอกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เก้า MCOT HD นั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะฮะอยู่กับเจมส์นะฮะแน่นอนว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วในทุกค่ำคืนของวันอาทิตย์ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาสนุกสนานกับแขกสุดพิเศษของเรา และวันนี้เราได้รับเกียรติจากนี่เลยออฟโรดสวัสดีครัับ
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mellow POP Night Live นะครับเปิดใจให้ป๊อปเปิด Mellow POP Night Live นะครับผมนี่
ชอบการเปิดรายการให้ด้วย
เปิดรายการด้วยนะครับ
นี่แน่นอนวันนี้น้องชายของเรามานั่งอยู่ในรายการทั้งทีเดี๋ยวเรามาแบบว่าพูดคุยกันนิดนึงช่วงนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สวัสดีครับพี่เจ สบายดี
happy งานเยอะ
ก็ก็ happy แต่ว่ามันก็เป็น feel แบบว่าเราเอาพูดตรงๆนะ <laughs> เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่มันนอนน้อยพี่
เออเออเออ เข้าใจเข้าใจเพราะว่าทำงานทุกวันเลยเท่าที่เห็นนะทำลายอ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าในออฟโรดมันนั่งอยู่ในรายการของเราแล้วปกติเนี่ยเราจะพาทุกคนย้อนกลับไป
นอนน้อย ใช่พี่ อืม
ถึงแบบว่าจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงนี่ของออฟโรดเองเนี่ยหลายๆคนจำได้ในฐานะของผู้เข้าแข่งขัน
ครับ
รายการ Last Icon เออแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
ใช่พี่ ก่อนหน้านี้ก็เรียนหนังสือฮะ
<laughs> มีแบบว่ามีไป cast ซีรีส์อะไรอย่างงี้บ้างไหม
โอเคผมผมไปแก้พี่เจมส์แล้วผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีไป
<laughs>
cast นะครับผม cast ซีรีส์ cast นู้น
ค่ะ
cast นี่จนแบบเราจะแบบถอดใจแล้วเพราะว่าเราไป
อืม
cast โฆษณา
เออ
แล้วมันไม่ได้สักทีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราแบบคงไม่ได้เหมาะกับด้านนี้จนกระทั่งเราไปไป
ค่ะ อืม
cast ของ A-Time ยี่สิบหก
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ติดหนึ่งในสิบหกคน
นี่
แล้วก็ได้แบบตอนนั้นจะถ่ายซีรีส์แต่ว่าบังเอิญตอนนั้นโควิดพอดี
อ่า
แต่ก็มีรายการ Last Icon เข้ามา
เข้ามาพอดี
ใช่แล้วเราก็แบบตัดสินใจยังไงดีวะก็เลย
จะซ้ายหรือขวา
จะซ้ายหรือขวา
นี่ถ้าเกิดตัดสินใจรอซีรีส์ต่อนี่คืออาจจะไม่มีออฟโรด
ในวันนี้ใช
ในวันนี้เออ่
เราก็เลยแบบว่าโอเคเอาไงดีวะเราไม่เคยร้องไม่เคยเต้นก็ลองไปดูโอเคก็เลยมาประกวด
เออ อ่า
Last Icon แล้วก็เป็นออฟโรดกันพลวันทุกวันนี้เลยครับ
นี่เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าจุดเริ่มต้นของของออฟโรดก็คือ Last Icon จริงๆในวงการบันเทิง
ถูกต้องเลยพี่
แล้วก็ดันประจวบเหมาะกับการที่เรียกว่าเรามีทีมเวิร์กด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยวแต่ว่าณวันนั้นคือเราเป็นศิลปินกรุ๊ปเป็นบอยแบนด์
ถูกต้องพี่เจมส์
ที่แบบว่ามีพี่ๆเพื่อนๆในวงการที่คอยแบบผลักดันคอยจับมือเดินกันไป
คือจับไม่พอคือดันแบบหนุนหลังสุดๆคือแบบด้วยความที่เราอ่ะไม่เราใหม่มากกับ
เออ ค่ะ
กับด้านนี้พี่เราไม่เคยร้องไม่เคยเต้นเราไม่เข้าใจเลยว่าตอนนั้นแบบการแบบเป็นบอยแบนด์ perform เป็นแบบไหนแล้วเราไม่เคยเราใหม่จริงๆห้องอัดก็ไม่เคยครั้งแรก
อืม perform เป็นยังไง เออ ค่ะ อืม
การ perform ก็ไม่เคยเลยแบบสักครั้งเดียวก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
อันนี้คือเป็นการเปิดโลกผมมาก แต่ว่าโชคดีที่เพื่อนๆทั้ง
เออ
สามสิบห้า คนเนี่ยคือแบบเขาหนุนหลังแล้วเขามันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอะ
อืม เออเออเออเข้าใจ
เออแล้วเขาช่วยกันดันจนแบบเราแบบทำได้
เข้าใจเลยเพราะทุกวันนี้เวลาเราเห็นแบบว่าออฟโรดหรือว่าใครก็ตามที่เวลาไปเจอกันตามงานไหนๆก็ตามก็จะมีภาพให้แฟนๆได้หาคิดถึงกันที่พวกแกก็จะแบบถ่ายรูปร่วมกันลงอะไรเงี้ยก็ถือเป็น
อืมอืมอืม
moment น่ารักน่ารักเป็นมิตรภาพที่ดี
ใช่พี่
ถามนิดนึงสิในเมื่อกี้ออฟโรดบอกว่า
ครับ
จริงๆแล้วออฟโรดค่อนข้างใหม่มากกับการร้องการเต้น
อืม
เธอคิดไหมว่าเธอจะได้เดบิวต์
ไม่คิด ไม่เคยคิดเลยพี่เจมส์
ไม่คิดเลยใช่ปะ
ตอนอะตอนที่พี่เจมส์ดูอะพี่เจมส์คิดว่าผมอะจะได้เดย์หรอ
ไม่แต่ตอนนั้นคือฉันคือหนึ่งในมัมหมี่ที่เชียร์เธอนะ
ขอบคุณมากผมดูอยู่ผมดูอยู่
เออ เออ
ซึ่งตอนนั้นเราเราไม่เคยคาดคิดเลยว่าเราจะได้มามาเดบิวต์เพราะเราอยู่แบบพื้นฐานความเป็นจริงว่าแบบถ้าสมมติแบบคัดในเรื่องความสามารถหรือว่าการร้องการเต้นเรารู้อยู่แล้วว่าเราแบบสอบตกแต่โชคดีมันเป็นรายการที่เขาโหวตจากทางบ้าน
ค่ะ เออ อืม เข้าใจ
แล้วแบบอาจจะมีคนเห็นอะไรในตัวเราก็เลยแบบโหวตให้เรามาได้มาเป็นแบบศิลปินในทุกๆวันนี้
อืม แต่ต้องบอกว่าเส้นทางศิลปินของออฟโรดก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ามีช่วงที่กดดันมีช่วงที่เหนื่อยมีช่วงที่ท้อแต่เธอก็ยังยืนอยู่บนวงเส้นทางนี้
อืม สุดๆพี่เจมส์มันไม่ได้สิ่งที่ง่ายเลยนะกับการที่เราต้องหลุดจากสิ่งที่เราถนัดมาทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่มันต้องโชว์ให้ทุกคนเห็นเลยเราไม่เราไม่มีเวลาให้เราได้ฝึกซ้อมแบบเตรียมความพร้อมขนาดนั้นแบบเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนไป
อืม เข้าใจ
ไปโชว์เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่เราเป็น perfectionist อะพี่เจมส์
อืมอืมอืม
เราจะแบบ ค่อนข้างเครียดว่ะค่อนข้างเครียดเลยเรารู้ว่าสิ่งณตอนนั้นที่เราโชว์ไปอะ มันไม่ได้ดีหรอก
อืม
ในมุมของเรานะเรามีมาตรฐานของเราด้วยแต่ว่าณตอนนั้นคือเราทำเต็มที่ที่สุดเราก็เลยแบบปลอบใจตัวเองว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วเปล่าวะ
อืม เออ ค่ะ
มันได้แค่นี้เราก็รู้สึกว่า
เออ
เราไม่ได้คาดหวังนะตอนประกวดนะเราไม่ได้คาดหวังเลยเราแค่ทำผลงานออกไปให้ดีทีละทีละชิ้นทีละชิ้นสุดท้ายแล้วแบบเดี๋ยวผลมันเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันแค่ไม่ให้มาเสียใจย้อนหลังแค่นั้นก็พอแล้ว
อืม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  ให้ดี อืม อืม เพราะว่าเอาจริงๆคือพอบอกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างมีประสบการณ์น้อยกว่าคนอื่นนั่นหมายความว่าถ้าคนอื่นซ้อมสิบเราต้องซ้อมร้อยนะ
ถูกต้องพี่เจมส์
แล้วเราเหนื่อยมากนะ
เหนื่อยมากอย่างเช่นแบบซ้อมเพลงเพลงหนึ่งผมก็ต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นหลายเท่าคนอื่นอาจจะซ้อมครั้งสองครั้งอาจจะต้องซ้อมเป็นสิบ
อืม เข้าใจ
ต้องมาซ้อมก่อนคนอื่น
เข้าใจ
แต่โชคดีที่ตอนนั้นคือผมมาใหม่แล้วผมแกะแกะท่าตัวเองไม่เป็น
อืม อืม
ผมดูแล้วซ้อมเองมันแบบนั้นใช้เวลานานมากกว่าเดิม
มันต้องให้มีคนมาช่วยแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นไกด์นำทาง
เกลาไกด์นำทางหรือว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ผิดหรือว่าท่าเต้นยังไงคือแบบพี่เจมส์ลองคิดดูนะเมื่อก่อนอะตอนที่เต้นคนเดียวอะ
เออ ค่ะ อืม
มันจะลำบากตรงที่ว่าเราเต้นใช่ไหมแล้วเราจำท่าไม่ได้เราต้องเดินไปดูกดหยุดแล้วก็เดินกลับมาแล้วหยุด
โห
เดินไปเดินมาแบบเนี้ยพี่มันโคตรเหนื่อยแล้วเราก็แบบอะไรวะตอนนั้นเราใช้หัวเต้น
เออ เข้าใจ เออ
เราไม่รู้เลยแบบสมมติเต้นกับคนอื่นเขาจำเป็นภาพเพราะว่าเขามี basic ในการที่จะท่านี้ไปยังไง movement
เข้าใจแบบว่าหมายแบบพอแบบพอเขาเห็นปุ๊บเขารู้เลยว่าขาต้องเลื้อยยังไงแขนต้องเลื้อยอะไรยังไง
น้ำหนักโมเมนตัมท่านี้ไปแบบนี้ไอ้นี้ไปอย่างนี้ต่อน้ำหนักเป็นแบบนี้ groove แบบนี้แต่ผมคือเหมือนประมาณแบบ
เออ เออ
จะเขียนคำว่ากิน แต่ผมต้องไปดูวิธีเขียนกอไก่ยังไงสระอิยังไงนอหนูยังไง
เห็นกอไก่ก่อนนะ ในขณะที่คนอื่นคือจำได้แล้วว่ากออินกิน
ก็คือ กินกินข้าวแล้วยัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบกินข้าวแล้วยังผมต้องแบบเป็นทุกคำอ่ะ
เลิศอ่ะ อืมแต่สุดท้ายอ่ะแกก็ได้เป็น
มันเลย
last one ไง
เอ
เอ้อแล้วก็ได้เดบิวต์นะแล้วก็ได้เป็นศิลปินเต็มตัวนะแต่ในช่วงเวลาของการเป็นศิลปินเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมี
ย
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา
ครับ
มีพี่ๆเพื่อนๆอยู่ข้างๆเป็นบอยกรุ๊ป
ครับ
เป็นบอยแบนด์
อืม
แป๊บเดียวจริงๆสุดท้ายก็ต้องออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ครับ
อยากรู้อ่ะในวันที่เอาพูดตรงๆในวันที่หมดสัญญาของการเป็นบอยกรุ๊ปและในวันที่ต้องออกมาแบบเดินด้วยตัวคนเดียวเป็นศิลปินเดี่ยวมันแตกต่างกับตอนที่มีพี่ๆไหม
ต่างความอุ่นใจมันต่างพี่เจมส์เหมือนประมาณประมาณแบบตอนเราเป็น
อืม
last one เนี่ย
อืม
เรายังมีการแบ่งท่อนร้องกันห้าคน perform กันเป็นกลุ่ม
เข้าใจเข้าใจ
ยังมีเพื่อนที่คอยแบบว่าโอเคท่านี้ต้องเก็บยังไงแบบไหนแบบไหน
เออ
แต่พอเป็นเดี่ยวเราเราต้องทำเองทั้งหมดอะพี่เจมส์
ซ้อมคนเดียว
ซ้อมคนเดียว
ทำคนเดียว
ทำคนเดียวเราต้องแบบทุกอย่างมันคนเดียวหมด
ขึ้นยืนบนเวทีประหม่าเลย
ร้องเพลงต้องโฮแบบทั้ง stage ด้วยตัวของเราเองคนเดียว
อืม ปรับตัวยังไงอะ
โชคดีที่ณตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยน mindset ไปเยอะแล้วเราเราตอนแรกเรามีความกลัวนะพี่เจมส์ณตอนที่เราเป็น
อืม ค่ะ
last one เพราะว่าเราแบบ
อืม
เราชอบเปรียบเทียบคนอื่น
เข้าใจ
เราเห็นคนอื่นเราไอ้นี้แบบ
คนนั้นเต้นเต้นดีกว่าฉันคนนี้ร้องดีกว่าฉันอย่างงี้
ใช่แล้วเรารู้สึกกดดัน เราเครียด
เออ
เพราะว่าเราเหมือนเป็นเราตอนนั้นความรู้สึกเราเหมือนเป็นแกะดำในกลุ่ม
ค่ะ อ่ะเข้าใจ
พอมาเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างน้อยมันก็เป็นข้อดีของเราคือ เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร
อ่า
เราแค่ทำของเราเหมือนย้อนกลับไปในวันแรกที่เรามาประกวด Last Icon ว่า
อืมอืมอืม
เราไม่ได้โฟกัสคนอื่น เราโฟกัสแค่ตัวเราเองทำผลงานให้ดีไม่ได้คาดหวัง
อืม แสดงว่ามัน
ลดความคาดหวังลงพี่เจมส์
ลดความกดดันลง
ลดความกดดันลดความคาดหวัง
เป็นการทำงานที่รู้สึกเบาขึ้น
เบาขึ้นในในวันที่เราพร้อมมากขึ้นด้วยเพราะเราโดนโดนขัดเกลามาจากตั้งแต่
เออ อ่าเข้าใจ
last icon โดนมามาเป็น
อืม
last one
อือหือ
จนมามาเป็นศิลปินเดี่ยวเราก็แบบผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ เรามั่นใจขึ้นเราพร้อมมากขึ้นด้วย
เออ จนล่าสุดมีเพลงใหม่ออกมา
ครับพี่เจมส์
ชื่อเพลงว่า
แซงครับ all fake
คือคือเธอดูเป็นเด็กที่แบบสดใสน่ารักอะ
ครับ
แต่พอทำพอปล่อยเพลงออกมาทำไมถึงเป็นชื่อเพลงว่าแซงอะ
เอาจริงๆพี่เจมส์ผมเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้ามาก
เออ
ชอบฟังเพลงเศร้ามาก ซึ่งผมอะอยากแบบทำเพลงเศร้าแบบเพลงช้าเพลงเศร้าเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยอยากทำเพลงนี้ ซึ่งช่วงนี้เราอินกับ อาร์ แอนด์ บี Pop อาร์ แอนด์บี
ค่ะ
แบบพี่ไทม์ไทยอะไรเงี้ย
อ่าเป็นแบบว่าเท่ๆคูลๆเออเออเออ
เท่ๆเศร้าแต่ยังมี groove มีแบบ เท่ๆ cool ๆอยู่ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ผมหนีมาตลอด เพราะการมี
ค่ะ
groove เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ง่าย
เข้าใจ
เพราะแบบคนที่เต้นไม่เป็นมันต้องต้องเต้นล็อกก่อน แต่พอนี้มันต้องเลื้อยมันต้อง isolation
เข้าใจ เออเออเออเข้าใจ พอมันมี groove ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีแล้วเท่หรือมีแล้วตลกอ่ะ
ใช่ถูกต้องพี่เจมส์มันมีเส้นบางๆการร้องก็เหมือนกัน
มันมีเส้นบางๆเออ เข้าใจ
เราเปลี่ยนสไตล์การร้องเป็นแบบว่าป๊อป อาร์ แอนด์ บี
เออ
ซึ่งที่ผ่านมาเราจะร้องป๊อปธรรมดาหรือป๊อปร็อกที่มันแบบโอเคเราฟังบ่อยพอมันเป็นอาร์
ค่ะ อืม
แอนด์ บี เนี่ย สิ่งที่มันยากของเพลงป๊อป อาร์ แอนด์ บี คือคือแบบ feeling พี่เจมส์
อืมเข้าใจ
เพราะถ้าหมุนมันไม่ feel อ่ะ คนมันไม่รู้สึกว่ามัน feel นะ
อืมเข้าใจเข้าใจมีปรึกษาแบบปรมาจารย์ด้านการร้องเพลงอย่างคุณต้าอู่บ้างไหม
เรามีเราได้เทคนิคการร้องจากเขามาอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเห็นเขามาตลอด
เออเออ ค่ะ
เราก็จะโอเค เมื่อก่อนเราจะโฟกัสเรื่องของการ pitch key แต่พี่อู๋เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่อง
เข้าใจ
feel
อืม
เพลงนี้ท่อนนี้หมายความว่าอะไรสื่อสารแบบไหน
อืม
เราก็เรียนรู้กับเขาซึมซับกับเขามาตลอดในแบบระยะเวลา
ค่ะ
อุ้ยปีนี้สี่ปีแล้วนะพี่เจมส์
อยู่อยู่กันมาสี่ปีแล้วเหรอ
สี่ปีแล้วพี่เจมส์
โห
เร็วมาก
เร็วมากเลยอ่ะฉันยังจำได้ว่าฉันยังนั่งดูแกแล้วเป็นคนแรกๆที่พูดถึงแบบ moment ต้าอู่ออฟโรดในวันนั้นน่ะรู้ว่าช่วงนี้นอกจากทำงานอ่ะมีช่วงเวลาพักผ่อนหรือว่าเบรกจากงานบ้างไหม
ไม่ค่อยพี่เจมส์
จริงเหรอไม่มีเลยเหรอ
ทำตลอดเวลาแบบเราก็แบบไปเข้าฟิตเนสบ้าง ไปเข้าไปปีนผาทำอาหารกินอะไรเงี้ย
อืม อ่าเข้าใจ
แต่ทุกอย่าง based on คือเราเราทำเพราะว่าหนึ่งคือเราชอบด้วยสองคือเราทำแบบ เพราะว่าเราแบบเพราะซีรีส์ด้วย
เป็นการเตรียมตัวเพื่อไปทำงาน
ด้วยพี่เจมส์
เช่นการฟิตเนสการไปออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรก็ตามสุดท้ายหนึ่งความชอบสองคือทำเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับการที่ firm หุ่น
ใช่แล้วก็มีไปเรียนไปเรียนเพิ่มเหมือนช่วงที่ผมว่างหรือหายไปเนี่ย
เออดูแลร่างกาย ค่ะ
ผมก็ไปเรียนเหมือนเข้าคอร์สเลยพี่
อืม
เพราะว่าพอเรามีเวเรามีเวลาเรามี budget อะไรตรงเนี้ย เราก็
ค่ะ
ส่งตัวเองเรียน
อยากจะทำ
ใช่แบบไปเรียนร้องเพลง
อืม
เรียนเต้น เรียนการแสดงเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
สิ่งพวกนี้ก็แบบมันทำให้เราเก่งขึ้นคือการลงทุนกับตัวเองอะพี่เจมส์
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันมันจะไม่เสียหายไปไหนเลย
ก็เลยรู้สึก ทำตัวเองให้พร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามา
ถูกต้อง อ่ะมีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆเนี่ยต้องถามเลยมารายการนี้
ครับ
ปกติแล้วช่วงเวลาก่อนนอนแบบนี้ที่ทุกคนกำลังนั่งดูเราสัมภาษณ์พูดคุยกันอยู่เนี่ย
อืม
เธอใช้เวลาช่วงก่อนนอนทำอะไร
ก่อนนอนจริงๆผมยังทำงานอยู่เลยนะ แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ เรากลับมาทำขอขอเรียงขอเรียงสมองแป๊บนึง
เออสมมุติว่าจบงานจบงานปุ๊บถึงบ้านก่อนนอนมีเวลาว่างสักนิดนึง
อ๋อ โอ้โห ผมก็เข้าดู YouTube ครับ
เฮ้ย
ดูคลิปก่อนอะไรก็แบบ feel แบบดูเกม
เออ
ดูเกมแบบเรา
cast เกม
อยากเล่นอะไรพวกนี้แต่ก็ไม่มีเวลาเล่นอะไรเงี้ย
เออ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  <laughs> เข้าใจก็เลยดูคนอื่นเล่น
ดูเกมดู ดูใช่ดูกีฬาอะไรเงี้ยพี่เจมส์เราก็ดูอะไรที่แบบว่าเราคลายเครียดหรือไม่ก็แบบว่าดูซีรีส์บ้างแต่ดูซีรีส์ได้แบบแบบสิบนาทีสิบห้านาที
ค่ะ อืม
แบบไม่ได้ดูจบอีพี
โอ้เอ็นดูอ่ะ
อ่ะ เพราะว่าแบบเราต้องรีบนอนเพราะอีกวันหนึ่งเราต้องตื่นเช้า
ตายแล้วออฟโรด
แค่นั้นเลยพี่
น้องของฉันมันกลายเป็นคนทำงานขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
หรือแม้กระทั่งบางทีเราเข้าไปใน X แล้วก็ดูดู X อะไรเงี้ยเรา
ดู feedback แฟ
ดู feedback เราก็มียิ้มได้มีความสุขก่อนนอนแล้วก็หลับฝันดีแล้วครับ
นๆ อืม โอ้ยเอ็นดูเพราะฉะนั้นก็คือเรียกได้ว่าเป็น
ใช่เติมกำลังใจก่อนนอน
ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น working boy นะ
สุดๆครับ
ยังยังเป็น boy อยู่ใช้คำว่าเป็น boy อยู่เพราะเวลาแบบฟิลเตอร์มองออฟโรดก็คงยังเห็นว่าเป็นน้องที่ยังดูแบบเด็กน้อยอยู่แต่สุดท้ายแล้วคือเป็น
โอ้ ขอบคุณครับ
working boy ที่ทำงานหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่เรียกได้ว่าก่อนนอนไม่มีอะไรทำก็ลองดู cast เกมเหมือนออฟโรดได้
ใช่
เอาเป็นว่าขอบคุณออฟโรดมากที่วันนี้มานั่งพูดคุยกันแต่ก่อนจะลาจากกันไปเดี๋ยววันนี้ได้ฟังเพลงแซงสดๆจากออฟโรดกันเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยจ้า
โอ้ขอบคุณ ไม่รู้ทำไมที่เธอนั้นไม่เหมือนเดิม ทุกๆเรื่องราวทุกอย่างมันฟ้อง แล้วรักที่เคยพูดไม่รู้ยังจริงอยู่ไหม ก็เพราะความจริงมันมองได้จากสายตา ทุกเรื่องที่เธอได้ปิดมันไว้ ไม่รักก็แค่พูดจะฝืนไปเพื่ออะไร No ทิ้งฉันไว้มันคงไม่ยากนักและฉันต้องยอมทำใจแต่คงไม่ง่ายนักเธอมันต้องกลัวความจริงต้องชอบมันด้วยซ้ำ No no อย่าแสงรักเลยอย่าใจร้ายเลย แค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป Don't pretend it baby ง่ายจะตายถ้าไม่รักก็พูดเถอะ Say goodbye บอกมือลากันแค่นี้ I don't want you to lie. So this is goodbye, I saw it coming. You don't need to hide, I know you want it. So this is goodbye, I saw it coming. You don't need to hide, I know you want it. อย่าแสงรักเลยอย่าใจร้ายเลย แค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป Don't pretend it baby ง่ายจะตายถ้าไม่รักก็พูดเถอะ Say goodbye บอกมือลากันแค่นี้ I don't want you to lie. So this is goodbye, I know you want it.
สวัสดีค่ะ Mellow POP Behind the Scene วันนี้อยู่กับดีเจทิชานะคะ บอกเลยว่าวันนี้มีศิลปินที่เสียงดี หุ่นดี เต้นก็ดี คือดีไปทุกอย่างเลยค่ะ แล้วตอนนี้มี อี พี อัลบั้มมาฝากกันด้วย เป็นใครตามไปดูค่ะค่ะตาโอ
เธอ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับ rabbit ก่อนจะมองตาลอง call me baby just to make sure that you're ready.
เรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่านะคะ วันนี้ก็มีรายชื่อเพลงของต้าอู่อยู่ตรงนี้
ครับ
ห้าเพลงใน อี พี อัลบั้มให้จับมาทีละเพลง แล้วขอร้องไล่ step
ได้
ตั้งแต่แบบต่ำสุดไปสูงสุดห้า step ได้ไหมอะ
โอเคเลยแสดงว่าเพลงแรก
จับไหมครับ มา
เพลงแรกอยากขยับ
อยากขยับ
ต่ำไม่ใช่ปัญหาร้องไงวะ ไม่ได้มาไม่ได้มาเจ้าชู้ก็ไม่อยู่อยู่แล้วไง ไม่ได้มาเป็นเสือถ้าไม่เชื่อก็แล้วไป ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะหลอกลวงใคร ไม่ใช่เสือจะเป็นเหยื่อได้ไงเย้า
เริ่มต้นไว้ดีมากพอต่ำได้ใจ
ต่
ต่ำได้อีกอ่ะงั้นเพลงต่อไปสูงขึ้นมาหนึ่ง step เอาละและเพลงนั้นก็คือ
ำวิอ่านไม่ออกนะ อ๋อฝั่งนี้
กลับด้าน
White Rabbit สูงขึ้นมาหน่อย
White Rabbit สูงขึ้นมาหน่อยค่ะ
บอกให้เธอ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับ rabbit ก่อนจะมองตาลอง call me baby just to make sure that you're ready. Girl, you a freaky, yeah.
ดี นี่นี่ต่ำแล้วเหรอ
ประมาณ ประมาณนี้
เธอมันจะต้องสูงขึ้นอีกนะ
อ่ะลืมเลย
จะไหวไหมเนี่ย
ลืมเลยอ่ะ
เอาต่ำลงกว่านี้นิดนึงไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะลองดู
ในเมื่อมันเป็นเกม
เราจะท้าทาย
เราก็ต้องท้าทาย เราจะได้รู้ว่าชีวิตจะไปต่อไง ละลาย
ลาล่าโอ้
สบายละ เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนออกข้างในหัวใจ รู้แล้วฉันในโลกเป็นไฟอะลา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 ร้อนเลยไม่กลัวก็เพราะไม่ตัวและใจจะถูกเธอแผดเผา
สุดยอด
อันนี้ก็ต่ำกับคีย์จริงนะ
เดี๋ยวก่อนจริงๆสูงกว่านี้หรอ
ใช่คีย์จริงคือ เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนออกข้างในหัวใจ ร้อนแล้วฉันในโลกเป็นไฟ ต่อไปสูงเรื่อยๆนะ
ค่ะ
นี่ลาละเอ่ยต้องสูงขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
จากกันจึงได้เข้าใจ ว่าไม่มีเธอไม่ได้ คิดถึงสุดหัวใจ รู้แล้วว่าเธอนั้นมีความหมายมากมายเท่าไรเมื่อขาดเธอไปนึกโลกเธอไปพระเจ้าสลายกว่าจะรู้ประมาณนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเพลงสุดท้ายมันจะสูงกว่านี้ได้ยังไงอ่ะอันนี้มันดูสุดแล้วอ่ะอ่ะเพลงสุดท้ายเพราะฉะนั้นเพลงสุดท้ายก็คือ
ลอยถ้อย
มา โหลด
สูงสุดนะ
ใช่
ป้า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 ต้องอามาจาแปลให้ผมด้วย ผมมันลอยถ้อยเรื่องความรักป้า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 ต้องอามาจาแปลให้ผมทีก็มันไม่มีใครที่จะมารักสักทีอยากจะมีสักคนให้ได้พามาไหว้ป้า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 ต้องอามาจา
มันต่ำลงเรื่อยๆอะ
มันต่ำลงไหม
มันต่ำลงเรื่อยๆสูงอยู่ครับ
แต่ว่าตอนที่ฟังมันยังสูงอยู่นะ สูงมากอ่ะ mission complete นะคะสุดยอดเลย
ขอจะบอกมาด้วยหน่อย
มันแบบว่ามันขึ้นไปนี้มันขึ้นไป head tone เลยอ่ะสูงมาก
ป้าป้ามามาอากงอามาจาหาแฟนให้ผม
จ๋า แต่ได้ผมด้วย
สวัสดีครับ อยู่กับดีเจพี่โด่งครับ อยู่กับทุกคนในค่ำคืนนี้ในช่วงของ Mellow POP อัปเดตเพลงฮิตประจำสัปดาห์ ทั้งเพลงไทยและสากล ไปดูกันเลยว่า Mellow POP Top ไฟว์ Music Chart จะมีเพลงอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ อันดับที่ ห้า คืนที่หมาเต็มวัด เพลงใหม่ของหนุ่มมาดกวน นนทนนท์ featuring สิงโตนำโชค
เพราะว่าคนมันชอบใจมันดันไปคิด ผู้บ่าว taste ดีหลงรักผู้สาวไอดอลรู้ว่าใจมันรักสุดท้ายเลยต้องอกหัก ไม่ต้องให้หมอดูทัก
อันดับที่ สี่ สุดยอดเพลง collab แห่งปี Milky Way Fellow Fellow featuring ปัน
สงสัยในความรักฉันเลย เพราะเธออย่าลังเล ที่จะเชื่อฉันเลย
อันดับที่ สาม โปรยธนบัตรแล้วสะบัดเอวกันต่อกับ Hotel Lobby โทบี้ อันดับที่ สอง บอยกรุ๊ปตัวท็อป PERSES กับเพลงสุดน่ารัก เม้นหยอกหยอก
ฉันไปคอมเมนต์ตลอดเม้นหยอกหยอกแท้จริงต้องการจะบอก
และอันดับที่ หนึ่ง White Rabbit ต้าอูพิทยา ซิงเกิลสุดเซ็กซี่จากอัลบั้ม Limitless
อยากจะตามไปอยากจะตามไปอยากจะบอกให้เธอ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับ rabbit ตอนจะมองตาลอง call me baby
และนั่นคือ ห้า อันดับเพลงฮิตติดชาร์ตของ Mellow POP ประจำสัปดาห์นี้ ติดตามชาร์ตเพลงฮิต เพลงใหม่มาแรงเต็มๆ ได้กับ Mellow POP Top ยี่สิบ Music Chart ทุกคนยังสามารถขอเข้ามาได้ที่ Inbox Facebook Mellow POP ตลอดทั้งสัปดาห์เลย พี่ๆดีเจพร้อมเปิดให้ทุกคนฟังแล้ว นอกจากนี้ Mellow POP ยังมีกิจกรรมให้ผู้ชมและแฟนๆ ได้ร่วมสนุกกันด้วย นั่นคือการโหวตประจำเดือน Mellow POP Music of the Month สามารถร่วมโหวตให้เพลงที่คุณชื่นชอบได้ทางเว็บไซต์ของ Mellow POP นั่นเอง โหวตฟรีวันละหนึ่งครั้ง หรือใครอยากโหวตแบบจุใจ ก็สามารถเติมเหรียญเพื่อโหวตให้เพลงที่คุณชื่นชอบได้เลย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ทุกคืนวันอาทิตย์ สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่อง เก้า MCOT HD และดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Mellow POP สำหรับวันนี้ ดีเจพี่โด่งและ Mellow POP Night Live ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ Good Night ฝันดีนะครับ